สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พบกับไอซ์ ISUZU นครหลวงซุปเปอร์ทรัคนะคะ
ครับปอน ISUZU นครหลวงซุปเปอร์ทรัคครับ
ค่ะ ก็วันนี้เราจะพามาเปิดตัวรถคันนี้เลยค่ะ นี
แทน
่ X Series นะคะ Speed 4 ประตู สีเทาใหม่นะคะ ตัวนี้เลย
เทาโอเพก ซึ่งต้องบอกก่อนว่าเดิมทีอะครับรุ่น X Series ของเราเนี่ยมันจะมีแค่2สี
ใช่
มีสีขาว
กับ
ไซบีเรียนกับสีดำแค่2สีแต่ทีเนี้ยตอนเนี้ยตัวเนี้ยจะเป็นรุ่นใหม่ของเราละจะเป็นโฉมโมเดลปี 2023 เดี๋ยววันนี้เราจะพามาดูเจ้าคันนี้กันนะครับ
นี่
ก็สีเนี้ยต้องบอกว่าเป็นสีมาใหม่ล่าสุดของเราเลยเป็นสีที่เพิ่มเติมขึ้นมานะครับ
และ ยอดนิยมมากคันนี้
ตอนนี้ยอดจองเริ่มทยอยลูกค้าทำเรื่องเข้ามาแล้วเดี๋ยววันนี้เดี๋ยววันนี้เราจะพาลูกค้าดูดีกว่าว่าจริงๆเรายังไม่เคยรีวิวรุ่นนี้กันเลยเนาะไหนๆก็มาให้ดูตัวจริงกันแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะพาดูรถกันเลย
มาแล้ว ใช่ มา เริ่มจากด้านหน้ากระจังหน้าปอนมีอะไรเปลี่ยน
เนาะ ด้านหน้าจริงๆตัวกระจังหน้าตัวนี้ครับยังเหมือนเดิมนะเหมือนโฉมปี
นี่
2022 ยังไม่มีการปรับเปลี่ยนก็คือจะเป็นดำตัดแดงแบบนี้เลย
ค่ะ
นะครับโลโก้ ISUZU จะเป็นสีแดงแบบนี้นะครับ
เป็นเอกลักษณ์ของ X Series เขา
เป็นเอกลักษณ์ของ X Series นะครับถัดลงมาด้านล่างครับ
แน่
ตรงนี้เลยครับที่เราจะเห็นแตกต่างขึ้นมาตรงนี้จะเป็น Kevlar ทั้งชิ้นแล้วนะครับยาวเลยรวมถึงด้านล่างก็จะเป็น Kevlar ตัดแดงแบบนี้นะครับ
โอ้เดิมมาจากโรงงานเลยอันนี้
เป็นสเปคโรงงานเลยครับแบบนี้คือเดิมของโรงงานเลยแล้วก็ไฟด้านหน้าตัวนี้จะเป็นโปรเจคเตอร์ละพร้อม daytime นะครับ LED สำหรับลูกค้าที่เอ้ยแล้วรุ่นนี้มีไฟตัดหมอกไหมอยู่ตรงไหนครับ
มีปะ
ไฟตัดหมอกนี่อยู่ด้านล่างแล้วนะครับ
ตรงไหน ตรงนี้
เราเพิ่มขึ้นมานะครับอยู่ข้างๆกับไฟเลี้ยว
ตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ด้านล่างครับ
ทีนี้
แล้วก็ที่ปรับเปลี่ยนอีกจุดหนึ่งนะครับที่เราเห็นได้ชัดเลยนะครับคือลายสติกเกอร์ด้านหน้า
นี่
เดิมทีของเราสติกเกอร์จะไม่ใช่ลายนี้อันนี้ต้องบอกก่อนว่าเป็นลายที่ดูทันสมัยและดูโฉบเฉี่ยวมากยิ่งขึ้น
อันนี้คือเปลี่ยนใหม่ ดูดีมาก
นี่มีรูปตัว X อยู่ตรงกลางด้วยนะครับ
ไหน ดูตัวล้อสิ
เดี๋ยวถัดมาด้านนี้กันเดี๋ยวเรามาพามาดูข้างๆเดี๋ยววันนี้เราพาดูอย่างละเอียดเลย
มา ไหนปอนตัวนี้ล้อตัวนี้จะเป็นขนาดเท่าไหร่คะ
ล้อตัวนี้นะครับจะเป็นขนาด 16 นิ้วนะครับอย่างตัวลายล้อจะเป็นสีดำเงาแบบนี้เลยนะครับส่วนตัวยางเนี่ยได้ดูราวิดนะครับ Bridgestone นะครับจะเป็น 215 70 R16 นะครับจะเป็นสเปคโรงงานเลยนะครับที่ติดตั้งมาให้ทั้ง 4 ล้อ แต่อย่างจริงๆอ่ะเหมือนที่เราทำโปรกันเนาะก็เรามีเปลี่ยนล้อให้ลูกค้าด้วยถ้าลูกค้า
ปรับเปลี่ยนได้ปรับเปลี่ยนได้
อยากเปลี่ยนลายล้อแม็กอยากแต่งแบบไหนแจ้งเราได้จัดทรงอะไรให้เรียบร้อย
จัดให้พร้อมก่อนออกโชว์รูมเลย
ถูกต้องครับ
นะคะ
อย่าลืมที่สำคัญพอเราเดินผ่านตรงเนี้ยอีกจุดเด่นหนึ่งเลยนี่โลโก้ X Series ของเราจะอยู่ด้านข้างไม่เหมือนใคร
ไม่เหมือนใคร ไม่เหมือนรุ่นอื่นๆเลย
ถูกครับถ้ารุ่นอื่นๆ
นี่
ตรงนี้จะเป็นรุ่น Highlander Space Cab แต่ตัวนี้จะเป็นตัว X เลยสัญลักษณ์ X Series นะครับ แล้วก็ถัดมาครับตัวกระจกมองข้าง สังเกตได้เลยตรงนี้มีไฟเลี้ยวด้วยนะครับด้านข้าง เป็นอีกหนึ่งจุดเด่นของเรานะครับ จริงๆ ต้องบอกก่อนว่าตัวเนี้ยด้านล่างตรงนี้ก็เป็นสเกิร์ตเนาะเป็นชุดแต่งของ
ค่ะ
X Series ที่มีมาให้อยู่แล้ว
เป็น สเกิร์ตมาเพิ่ม เดิมทีแล้วถ้ารถที่เป็นพวก Space Cab Cab 4จะไม่ได้มีตัวนี้
ถูกต้องครับจะยังไม่มีแต่ X Series ก็ไม่ได้ปรับเปลี่ยนตัวนี้มีเหมือนเดิม
ไม่ได้เปลี่ยนมีเหมือนเดิม
ครับ ยังมีให้เหมือนเดิมเนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวถัดมาดูด้านท้ายกันนะครับอ่ะเชิญครับ
ด้านท้าย
สเกิร์ตอย่างที่เราบอกครับสเกิร์ตคือ X Series เนี่ยมันมาให้รอบคันอยู่ละไม่ว่าจะด้านหน้าอย่างที่เราพาดูด้านข้าง รวมถึงด้านท้ายมีมาให้ทั้งชุดเหมือนกันนะครับ เริ่มต้นที่ไฟก่อนไฟก็ยังเป็นเหมือนเดิมนะครับ เป็นไฟ LED เหมือนเดิมนะครับ พร้อมตรงนี้เลย เรามีกล้องมองถอยมาให้ด้วยนะครับ
ก็คือจะเป็นจอพร้อมกล้องถอยตรงนี้เลยนะคะ
ถูกต้องครับก็ยังเป็นเหมือนเดิมไม่มีการปรับเปลี่ยนก็ยังคงสเปคให้ลูกค้าตามเดิม เดี๋ยวเราพาไปดูภายในกันอีกที ทีนี้ถ้าลงมาด้านล่างตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดนะครับ ที่เพิ่มขึ้นมาก็จะเป็นลาย Kevlar
เคฟล่าเหมือนด้านหน้า
ด้านหน้าถูกต้องครับเหมือนกันเลย
ตรงนี้เหมือนกันไหม
ตรงนี้ยังเหมือนเดิมครับตัวโลโก้ก็จะเป็นสีแดงคำว่า ISUZU ก็จะอิงกับเหมือนกับด้านหน้าที่โลโก้เป็นสีแดงยังเหมือนเดิม
เหมือนเดิม สีแดง ก็คือเป็นเอกลักษณ์ของ X Series แหละ
ถูกต้องครับยังเป็นเอกลักษณ์ของ
ต้องเป็นโลโก้แดง
X Series
นี่
รถคันนี้เพิ่งเข้ามาที่โชว์รูมเราคันแรกเลยนะครับที่จะพาลูกค้าดูก็อัปเดตให้สดๆเลยนะครับ
คันแรก
ก็ลายสติกเกอร์ด้านหน้าเมื่อกี้เปลี่ยนแล้วด้านหลังเปลี่ยนเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
ก็จะเป็นลายเหมือนกันเลยนะครับ ลายโฉบเฉี่ยวเหมือนกัน แต่ว่าด้านหน้ามีรูปตัว X ด้านหลังจะยังไม่มี
แต่ก็บางคนลูกค้าสงสัยว่า เอ๊ะ เรามีกระบะ liner ให้ไหม
กระบะ liner ด้านหลัง
หรือจะให้แบบนี้มาเลย
เดี๋ยวเปิดให้ลูกค้าดูดีกว่าก็จริง ๆ ต้องบอกกันว่าด้านท้ายเนี่ย มีจริง ๆ จะมีเป็นกระบะ liner แต่ของเราเนี่ย ตัวนี้เป็นรถโชว์เราจะยังไม่ได้แต่ง
รถโชว์ยังไม่ได้ติดตั้งอะไร
เดี๋ยวถ้าสมมติลูกค้าสั่งจองทำเรื่องไฟแนนซ์ผ่าน เราก็จะแต่งอุปกรณ์ให้ทั้งชุดเนาะโอเคครับ
ก็จะมีแบบฟิล์มกระบะ liner ให้หมดให้พร้อม
ให้พร้อมครับ มีอุปกรณ์ให้ครบชุดเลยครับ
ถัดมาเรามาดูภายในรถกัน
เดี๋ยวพามาดูอย่าง
นี่ ขออนุญาตขึ้นนั่งก่อน
เดี๋ยวเราลองสตาร์ทรถเลยดีกว่า ขออนุญาตนะ
ตัดเลย เกียร์ว่างยัง
เกียร์ว่างแล้ว
ตัวนี้ก็จะเป็นเกียร์กระปุกนะคะ ถ้าเป็นของ
เป็นเกียร์
X Series ของเรา
ถูกต้องครับ เดี๋ยวเรา อันนี้ เดี๋ยวผิดด้าน อันนี้จะเป็นภายในห้องโดยสารของเราต้องบอกว่าก็ยังคงคอนเซปต์เนาะดำแดงคงเอกลักษณ์ของ
ดำแดง
X Series เรานะครับ เราจะมีคิ้วลายแต่งคอนโซลด้านหน้าจะเป็นแดงเหลื่อมดำนะครับมีสัญลักษณ์ตัว X เป็นจุดเด่นเหมือนเดิมนะครับคิ้วยาวมาตรงกลางนะครับหน้าจอจะเป็นจอ7นิ้วนะครับของ ISUZU เรานะครับมาพร้อมกล้องมองถอยที่เมื่อกี้เราพาดูด้านหลังละ ตัวจอตัวนี้นะครับก็เชื่อมต่อ Apple CarPlay ได้นะครับสำหรับลูกค้าที่ต้องการเชื่อมต่อก็สามารถเชื่อมต่อตรงนี้ได้เลยนะครับ ถัดมาเดี๋ยวเรามาดูที่เกียร์อย่างที่เมื่อกี้เราบอกเกียร์ต้องบอกก่อนว่า ISUZU ของเราครับจุดเด่นก็เรื่องการประหยัดน้ำมันเนาะแล้วก็เกียร์เดินหน้าตอนนี้ได้6 speed ละ
อืม
แล้วก็การเข้าเกียร์ถอยของเรานะครับก็จะมีแหวนรองตัวนี้ดึงขึ้นนะครับแล้วก็ผลักไปทางซ้ายเข้าเหมือนเกียร์หนึ่งก็จะเป็นเกียร์ถอย นะครับ
อืม
ตกแต่งนะครับทีนี้ถัดมาอีกจุดเด่นหนึ่งพวงมาลัยไม่พูดไม่ได้เลยครับ
สปอร์ตสุด
โลโก้ ISUZU สีแดงยังคงคอนเซปต์ให้เหมือนเดิมนะครับอยู่ที่เดิม
เหมือนเดิม ด้วยความเป็น X Series ของเขาแน่
ถูกต้องครับพวงมาลัยนะครับมาพร้อมกับ Multi Function นะครับในการ เพิ่มเสียงลดเสียงนะครับสามารถรับสายวางสายโทรศัพท์ได้ด้วยกรณีลูกค้าเชื่อมต่อโทรศัพท์กับหน้าจอของเรานะครับ
ตอนตัวเนี้ยลูกค้าถามมาเยอะมากเลยว่า X Series มีเกียร์ออโต้หรือยัง
ถ้าต้องบอกก่อนว่า X Series ของเราตอนนี้จะยังไม่มีเกียร์ออโต้จะมีแต่เกียร์ธรรมดา
เกียร์ธรรมดาแล้วก็มีแค่เป็นเครื่อง
ใช่
1.9 เท่านั้น
มีแค่ 1.9 ครับเครื่อง 3.0 เราจะยังไม่มี
ยังไม่มีนะคะ
ถูกต้องครับ ก็ต้องบอกว่าภายในห้องโดยสารนะครับอีกหนึ่งจุดที่เปลี่ยนนะครับคือลายเบาะ
ลายเบาะ
ถ้าเราสังเกตนะ
เอาให้ลุกดีกว่าไหม
เดี๋ยวดูฝั่งนู้นก็ได้
ดูฝั่งโน้น
พาลูกค้าดู ลายเบาะของเราจะเป็นลายใหม่ละ
เป็นลายใหม่
ต้องบอกว่าเรียบและดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้น ตัดกับขอบสีแดงถูกต้องครับ
เรียบแต่หรูเรียบแต่หรูดูดีแน่
เดี๋ยวอีกด้านหลังเราพามาดูว่ากว้างขนาดไหนเดี๋ยวเราพามาดูด้านหลังกันบ้างดีกว่า
ไปดูด้านหลังสิเพราะว่าตัวนี้มันจะเป็น4ประตูเนาะ
เชิญครับ ใช่มันเป็น4 ประตูละ
4 ประตูห้องโดยสารเขาจะกว้างกว่า เขาจะกว้างนั่งสบายมาก ก็กว้างขวางมากเลยค่ะนี่สามารถนั่งได้ประมาณ 4-5 คนเลยนะคะ
แล้วก็มีที่เสียบการหาตรงนี้เลยที่เสียบชาร์จ USB ด้านหลังนะครับแล้วก็จะเป็นช่องเก็บของเล็กๆน้อยๆนะครับสามารถเก็บตรงนี้ได้
นี่
นะครับ
ที่เกี่ยวของ
มีที่เกี่ยวของให้ด้วยนะครับอาจจะมี
ฝั่งเดียว
ฝั่งคนนั่งนะครับ
ส่วนเบาะด้านหลังก็จะเป็นดำตัดแดงเหมือนกันก็คือเข้าเซ็ตเลย
เหมือนกันเซตเดียวกับด้านหน้าเลยเป็นสเปคเดียวกัน
นี่
ก็จะตกแต่งด้วยตัดดำแดงเหมือนกันเลยครับ
ทีนี้ลูกค้าอยากรู้แล้วว่ารถคันนี้มันราคาเท่าไหร่
ดูราคาคันนี้ดีกว่าเจ้าคันนี้เนาะ
ราคา ลูกค้าฟังมานานแล้วอยากรู้แล้วว่าโฉม 2023 เนี้ยมันราคาเท่าไหร่
คันนี้เลยดีกว่า
คันนี้
รุ่น 1.9 X Series Cab 4 นะครับเป็นตัวเตี้ย
สีเทาแลมโบ
เนาะสีเทาแลมโบราคานี้อยู่ที่เท่าไหร่นะครับ
ตัวนี้ ราคาซื้อสดอยู่ที่ 31,000 บาทนะคะ จะเป็น
สำหรับสีเทาแลมโบกับสีดำนะครับ
สีเทาแลมโบและสีดำ
ส่วนลูกค้าที่อุ้ยไม่ชอบอยากได้สีขาวแล้วสีขาวราคาเท่าไหร่นะครับ สีขาวราคาอยู่ที่ 824,000 บาท
แหมราคาถูกกว่า
ถูกกว่าครับ
สวยเหมือนกัน
ถ้าลูกค้าแบบเอ้ยมีโปรโมชั่นอะไรบ้างไงเดี๋ยวทักเข้ามาสอบถามเรานะครับตอนนี้เรามีโปรอยู่ที่ออกรถอยู่ที่ 39,000 บาทสำหรับ่เจ้าคันนี้เลย
ใช 39,000 บาทนี่คือได้ทั้งรถล้อแม็กและอุปกรณ์ครบคันเลย
ถูกต้องครับ ประกันชั้นหนึ่งฟิล์มอะไรเราติดตั้งให้ครบหมด
พร้อมฟิล์มอยากได้เป็นสเปคแบบไหนก็จัดให้นะคะ
ถูกต้องครับ เดี๋ยวยังไงเราจะพามารีวิวนะครับ
ก็
รุ่นที่เปลี่ยนโฉมเรื่อยๆนะครับ รถกำลังทยอยเข้ามายังไง
ทยอยเข้ามาละ
ฝากกดไลค์กดติดตามเราไว้เนาะเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตให้เรื่อยๆ
แล้วก็ที่สำคัญถ้าลูกค้าท่านใดที่สนใจออกรถนะคะ ก็โทรมาหาเราได้ที่เบอร์นี้เลยนะคะ
ด้านล่างเลยนะครับเดี๋ยวให้แอดมินขึ้นเบอร์ไว้ให้เนาะ
ก็โอเคสำหรับวันนี้เท่านี้
ไปก่อน
ไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหัน้านะคะสวัสดีค่ะ
คร บ ครับสวัสดีครับบ๊ายบาย